เอาเราเอารถไถมาทำอะไรเนี่ย โอ้ ใส่ตัดไม้วะ โอ้ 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 โอ้แรงไหมเรา แรงปะ พูดฟังพูดเครื่องหนึ่งครับอันนู้นลุงยา โอ้ ไปเบิ่งใกล้ๆเนี่ย เอาระวังหนีบ นี่นู่นนี่ อันใหญ่ดิ
ถึงไหมไม่รู้
ฮะ
จะถึง
ถึงตัดข้างล่างก่อน ตัดข้างล่างก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันก็หัก
ครับ
เดี๋ยวมันก็หักลงไปนู่น โอ้สองทีอะไรหอมเถอะวะ
ตรงไหน
ตอนนี้ให้เราช่วย ตะเพงตัดไม้ครับ แรงนะวะ อ๋อหักแล้วหักแล้ว โอ้ ไม่ทะลุ ทะลุบ่ จ้า ไอ้ต้นนี้มันเผาถ่านได้อยู่วะ ต้นอะไรนี่ อลาง มันเผาถ่านได้อยู่ติ ยังไม่ขาดอีกนะ นี่ โอ้นี่ ตัดเลยนี่ โอ้เรียบร้อย เรียบร้อย เอ้าหนีบหนีบ เอามันขึ้นหนีบได้วะ ขึ้นหนีบได้วะ เอา เออ เมื่อวานมี FC คอมเมนต์มาว่า ให้ใส่2 ที 1 ลิตรใส่2 ฝา บางคนก็บอก ถ้าใส่2 ฝาเดี๋ยวเครื่องสตาร์ทยากอีกเพราะเทียนบอดตกลงเอายังไงกันแน่วะ ผมก็งงอ่ะ นี่ล่ำเลยเราล่ำเลย เออ นี่เราจะเบรกออกยังไงบ้าเหนียว มันลึกเติบด้วยนี่ จะเบรกออกยังไงนี่ เอารถไถมาว่าจะลากดิ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องลุงยาหน่อย อยู่ทางโน้นครับ เครื่องนี้กี่บาทเนี่ยลุง
ซื้อจากแอป
ฮะ
ซื้อจากแอป1,900
1,900
1,900
ถึงใช่ปะ
มีโซ่ทั้งหมด3ตัว
โห
มันแถมบาร์2โซ่3แล้วก็ชุด อุปกรณ์
กี่แรง ตัวนี้กี่แรง
ตัวนี้มันน่าจะอยู่ประมาณ
ลุงผสม2 ทียังไง
ผสมฝาเดียว
1 ลิตร
ไม่ครึ่งลิตร
อ๋อครึ่งลิตร1 ฝา
เขาจะมาเป็นกระปุกของเขานะกระปุกมันอยู่เดี๋ยวกระปุกอยู่นี่กระปุกมัน
อ๋อ ครับ บางคนก็บอกว่าให้ใส่เยอะๆเพราะว่า1
ไม่เยอะไม่เยอะ
ลิตรใส่2 ฝา แม่นดิ
1 ลิตรใส่ฝาไอ้ก็ถูกแล้วแหละ
ใช่ไหม
ก็1 ลิตรใส่2ฝาแต่ว่าครึ่งลิตรก็ใส่ฝาเดียวก็ถูกแล้วแหละ
อ๋อ 1,900
พัน
ใช่ดีวะ
อัวกระเบื้องเดียวล่ะจะตัดให้เบิ้ง
เฮีย <laughs> ซื้อมาให้แต่แพง 2,200 นะ
ก็สั่งจากนี่จากไอ้ ลัซด้าจากพวกนี้
โอ้
สั่งพวกนี้มันจะได้ของถูกแล้วก็ของ
ใส่โดนแล้ววะนี่
โดนแล้วตัวนี้ เดี๋ยวเราตัดตัวบนก่อนถ้างั้นมันถึงนู่น ดูแล้วมันไม่ถึงหรอกมันถึงแค่ตรงนี้
ไหนดูยี่ห้ออะไร
ของ
STR ทรงพลัง
STR
อ๋อลานสตาร์ทเบาไหมนี่
เบา
ดึงเบา
ดึงนี่
อ๋อลานสตาร์ทเบา ดึงเบา
นะพี่จะตัดข้างบนเลยนะ
โอ
จะเอาไม้พยุงนี่แหละแก่ๆพี่
้
เอาของ
1,900 เองถูกเนาะ
มันแถมของแถมมันเยอะถ้าซื้อจากไอ้ จากเน็ตอ่ะ
อันนั้นไม่มีแถมสู้แถมหาอะไรเลย
นี่
มีแต่ตะไบ
อู้ กับอุปกรณ์ไอ้กุญแจ
กับ กุญแจ
โอ้ย
อันนี้แถมยังเนี่ย
แถมหน่อยโพด
ฮะ
แถมหน่อย
แถมยังเนี่ยนี่
ไอ้นี่บาร์สอง
โอ้บาร์สองเลยนะ
บาร์สองอันโซ่สาม
โอ้
ใหม่เลยนะโซ่สามใหม่
ครับ
บาร์สอง ชุดกุญแจหนึ่งชุด
โอ้
แล้วก็มีกระปุกน้ำมัน
ครับ
หนึ่งอันแล้วก็ อะไรอีกอันนึง จำไม่ได้ละ
แต่เสียงมันบ่มีควันเลยว่ะ ทำไมไม่มีควันเลย ตุ๊บ ไม่มีควันเว้ย เอาวะล่ะ ไปแล้ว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  ครับ โอ้ เรียบร้อย เอาเราน้อยไปไหนแล้ว นี่ต้นนี่ไหม ต้นกระเฉดนี่ ต้นตะแบง ต้องเอาโซ่เกาะแล้วดึงออกมา เอารถเฮียบมายกดีกว่ามั้งเหรา เนาะ ไม่งั้นตายเลย แล้วตาแกว่าจะเผาตรงไหน
แกว่าจะเผาตรงนี้
เผาตรงนี้
ครับ แล้วเสร็จค่อยมาเก็บถ่าน
บ่ อ๋อ
หรือว่าจะยกไปให้แกเลย
จะเผาตรงไหน นู่นแล้วอันใหญ่ๆมันยกยากได้เนาะ
ครับ
เอาเฮียบมาก็เกาะยกเกาะยกไปแล้ว
ตัดท่อนยาวพอดีพอดีกองพอดี
ไปดันอันนู้นข้างทางให้หน่อย ฮะเห็นไหม หญ้าน่ะเห็นไหม หญ้าข้างทางอ่ะดันฉีกให้มันออกข้าง ซ้ายขวาเลย ซ้ายขวาเลย เดี๋ยวพี่ไปถ่ายรูป โอ้บานสโรลอเนาะ เดี๋ยวพาเราไปดัน ฮะ
ใช้รถเครนดึงขึ้น
เคน
ใช้รถเครนยกเอา ยกเอา ยกเอา
เป็นแล้ว เหียบยกสบายเลยแล้ว
เครนยกใส่ สลิงมัด
เดี๋ยวจะเอาเหียบมายกอยู่
เครนยกดีกว่า เจ้าจะได้สบาย
ดันทางก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม